รอพ่อเหรอลูก อืม เกาะ แต่พ่อก็มาแล้ว เอ๊ะเห็นหมาสิ เห็นเพื่อนเหรอ
ใจ ว่าเธอนั้นมีเขา
เออเห็นเพื่อนไง กูเกิลเห็นเพื่อนเหรอลูก
ของเราก็ยอมทุกอย่าง
โอ้โห ระวังนะ
รู้ทั้งรู้ว่าเธอนอกใจแต่ยังรักไม่เคยจืดจาง
พี่โด
ยังยอม
พี่โดจ๋า
เธอสวมเขา
พี่โดรอพ่อใช่ไหม ฮะ
ขอแค่ฉัน
กูเกิลรอพ่อใช่ไหมลูก
ได้อยู่กับเธอแม้รักฉันน้อยกว่าเขา แค่เพียง
หมารอพ่อเจอเพื่อนนะสิเจอแมวเหรอ
สองเราได้อยู่ใกล้ๆ
แมวนะ
แม้เป็นความรัก
พ่อมายัง
สำรองก็ไม่เป็นไร
พ่อมายัง พ่อออกมายังวะ
แค่มีฉันอยู่ในใจสักนิดก็พอ อย่างไร ก็ได้แค่เธออย่าทิ้งฉันไป
พ่อมายังลูก
ให้เป็นวัวเป็นควายอย่างไร
กูเกิลดูสิพ่อออกมายัง
ฉันก็ยอมยอมโง่เพราะรักเธอ เจ็บเพียงแค่ครึ่งใจ รักเขาก็รักไป แค่เพียงเศษใจเธอให้ฉัน
อุ๊ย <laughs> อุ๊ย เมื่อยแล้วเหรอ
โง่ที่รักเธอ
เมื่อยแล้วเหรอ พี่โด้ไปไหนลูก
ขอยอมเป็นงูกินปลาเลยแล้วกัน
ระวังนะระวังนะเหยียบนั่นพ่อนะ
ยอม
พ่อยังไม่ออกมาเลย เดี๋ยวพ่อก็ออกมาลูก รอพ่อก่อนนะ
ไม่เลิกกับฉัน
เดี๋ยวพ่อก็ออกมาแล้ว